มาออกแล้ว ขณะนี้ลมโชยเป็นตัวนำ ซีริต้าที่สอง คุณหลานที่สามโอโลปาที่สี่ ดวงลำดวนที่ห้า ต่อไปเป็นกาปิตัน หนุ่มโคราช ที่โค้งบ่ายสามลมโชยเป็นตัวนำซีริต้าที่สอง โอโลปาที่สามคุณหลานที่สี่ดวงลำดวนที่ห้าต่อไปเป็นหนุ่มโคราช กาปิตัน และดวง กมลเพชร ที่โค้งไปสิบอกทางตรง หนุ่มโคราชเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว กัปตันเริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง คราวนี้กัปตันเป็นตัวนำหนุ่มโคราชที่สอง นี่กัปตันเป็นตัวนำหนุ่มโคราชที่สองดวงลำดวนที่สาม นี่กัปตันเป็นตัวนำ หนุ่มโคราชที่สอง ดวงลำดวนที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ลมโชยเป็นตัวนำ ซีริต้าที่สอง คุณหลานที่สามโอโลปาที่สี่ ดวงลำดวนที่ห้า ต่อไปเป็นกาปิตัน หนุ่มโคราช ที่โค้งบ่ายสามลมโชยเป็นตัวนำซีริต้าที่สอง โอโลปาที่สามคุณหลานที่สี่ดวงลำดวนที่ห้าต่อไปเป็นหนุ่มโคราช กาปิตัน และดวง กมลเพชร ที่โค้งไปสิบอกทางตรง หนุ่มโคราชเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว กัปตันเริ่มแรงทางในขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง คราวนี้กัปตันเป็นตัวนำหนุ่มโคราชที่สอง นี่กัปตันเป็นตัวนำหนุ่มโคราชที่สองดวงลำดวนที่สาม นี่กัปตันเป็นตัวนำ หนุ่มโคราชที่สอง ดวงลำดวนที่สาม